ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองวันนี้นะคะ ผู้ป่วยโรคไตที่ใช้บัตรทองเนี่ยเตรียมเฮได้เลยค่ะ เพราะว่าสำนักงานหลักประกันแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะคะเขามีนโยบายจะมอบเครื่องล้างไตอัตโนมัติ เอาไว้ใช้เองที่บ้านนะคะ แล้วก็เอาไปใช้กันแบบฟรีๆด้วยติดตามเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
อาจารย์คะอาจารย์คะ ทำให้จุ๋มด้วยสิคะอาจารย์คะ
จะให้ทำอะไรครับคุณจุ๋ม
โอ้ก็ตรวจหัวใจไงคะหัวใจจุ๋มมันเต้นผิดปกติค่ะอาจารย์
คุณจุ๋มนี่มันเครื่องลากฟอกไตนะฮะทางทางหน้าท้องอัตโนมัตินะฮะไม่ใช่เครื่องตรวจหัวใจ
อุ้ยเหรอคะ
อืม
คุณผู้ชมคะนี่คือเครื่องล้างไตอัตโนมัติสำหรับผู้ป่วยบัตรทองสามสิบบาทที่สามารถนำกลับไปทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะและยังมีคุณสมบัติพิเศษอื่นๆอีกมากมายค่ะส่วนคุณสมบัติพิเศษที่ว่านี้จะเป็นอะไรล่ะคะวันช่วยได้กระจุ๋มลุยเองค่ะ ในอดีตปัญหาที่พบสำหรับผู้ป่วยโรคไตคือการต้องเดินทางมาฟอกไตที่โรงพยาบาลไกลๆฟอกอาทิตย์ละหลายหลายวันและร่างกายของผู้ป่วยที่ไม่เอื้ออำนวยเช่นเป็นอัมพาตผู้ป่วยติดเตียงหรือมีเหตุที่ไม่สะดวกบ้านอยู่ไกลไม่มีค่าเดินทางเพียงพอที่จะไปฟอกไตซึ่งเป็นอุปสรรคในการเข้ารับบริการและเสียชีวิตในที่สุด ปัญหานี้เองจึงมีการตกผนึกหาทางแก้ไขจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหาเครื่องล้างไตอัตโนมัติได้ที่บ้านทำได้ด้วยตัวเองลดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาและไม่เป็นภาระลูกหลาน
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ จะต้องรีบตื่นมา เปลี่ยนน้ำยาแล้วจะเปลี่ยนเรื่อยๆอีกมาอีกอีก อีกหกชั่วโมงเอามาเปลี่ยนน้ำยาอีกแล้ว
ผู้ป่วยโรคไตที่ใช้สิทธิ์บัตรทองและล้างไตแบบทางช่องท้องมีสิทธิ์ทุกคนทุกบ้านสปสช.จึงเร่งนำร่องในหลายพื้นที่หนึ่งในนั้นโรงพยาบาลบ้านแพ้วเจริญกรุงเขตบางคอแหลมกทมและจะได้ขยายไปทั่วประเทศเพื่อประโยชน์ที่จะเข้าถึงผู้ป่วยหลักประกันสุขภาพทุกราย
เดิมทีที่ มีกระบวนการที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะอยู่ในกระบวนการล้างไตทางช่องท้องได้และต้องเปลี่ยนไปเป็นฟอกเลือดเนี่ยแต่ถ้ามีเครื่องเข้ามาเนี่ยจะช่วยทดแทนข้อด้อยตรงนี้ไปได้เยอะมาก
ก็ตอนนี้มีทั้งมีมียี่สิบกว่าแห่งที่อยู่ในโครงการ นะฮะโรงพยาบาลใหญ่ๆทั้งหลายที่เรามีอยู่ต่างจังหวัดก็มีมหาราชเอ้ย เชียงใหม่อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในโครงการทดลองอยู่ตอนนี้นะ
เหมือนฟ้ามาโปรดสำหรับผู้ป่วยโรคไตได้ลดภาระอะไรหลายๆอย่างได้กลับมามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นคงอีกไม่นานเกินรอโครงการดีๆแบบนี้ก็จะขยายไปทั่วประเทศหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์โดยตรงเลยนะคะและทั้งหมดนี้ในวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว คุณประสิทธิ์เจียวกกประธานโครงการคืนคุณแผ่นดิน ครบเครื่องเรื่องป่าบรากินป่าบราต้องจ่าวิรัต สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ